สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องอาหารเหนือสูตรแม่อำพรนะคะ วันนี้เราจะพามาดูแม่อำพรทำแกงบอนนะคะ แกงบอนใส่หนังกับแคบหมูนะคะ ขั้นตอนแรกเอาบอนลงไปต้มนะคะ อันนี้ต้มจนสุกเลยนะคะ ต้มสุก นี่จะเป็นแบบนี้กดลงไปนะคะ กดบอนลงไป นี่ตักขึ้นมานะคะ บอนสุกแล้วตักขึ้นมานะคะ หยาดน้ำด้วยนะคะ หยาดน้ำต่อไปนะคะ นำบอนที่เราต้มเมื่อกี้ไปตำนะคะ ตำ ตำให้ละเอียดนิดนึงนะคะ มันยังเป็นเส้นอยู่นะคะ นี่ตำเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่น้ำมันกระเทียมลงไปเจียวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำพริกแกงแม่อำพรลงไปนะคะ อันนี้น้ำพริกแกงแม่อำพรทำเองนะคะ ผัดให้เข้า ผัดให้เข้ากันนะคะ พอน้ำพริกหอมแล้วนะคะ ใส่บอนที่เราตำเมื่อกี้ลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้ทั่วนะคะต่อไปนะคะ ใส่หนังลงไปนะคะ หนังอันนี้เราซอยแล้วก็ต้มสุกแล้วนะคะ อันนี้แกงบอนหม้อนี้ใส่หนังนะคะ นี่คนให้เข้ากันนะคะ ต่อไปอีกหม้อนะคะ ใส่แคบหมูนะคะ หม้อนี้ใส่แคบหมูค่ะ นำแคบหมูนะคะ มาแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ
สองอันก็จะขาย
ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ นิดนึงนะคะ อ่า อันนี้ใส่ผักชะอมใบมะกรูดนะคะ ลงไปนะคะ แล้วก็ผัดนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมะกรูดลงไปเล็กน้อยนะคะ น้ำมะกรูดนะคะ นี่หม้อนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกหม้อหนึ่งนะคะ อีกหม้อจะเป็นแคบหมูนะคะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ
อันนี้เสร็จแล้วเหรอ
หม้อเดียวก็เอา
เสร็จแล้วนะคะ
อ่า ใส่ชะอมใบมะกรูดนะคะ แล้วก็น้ำมะกรูดนะคะ
อืมแก่หน้าเอา
อ๋อ ใส่ผงชูรสเล็กน้อยนะคะ
อ๋อแค่ใส่ในนี่ก็หมดหนักแล้วนะใส่ตอนที่คั่วก็หนักแล้วนะ
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงบอนใส่แคบหมูกับใส่หนังนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอาหารเหนือสูตรแม่อำพรด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ